สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานั้นนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว 4 แท่งก็ประมาณ 7,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งแค่ doji เล็กๆไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะโมเมนตัมฝั่งขาลงก็เริ่มสร้าง หลุมขึ้นมาแล้วนะครับส่วนตลาดนั้นนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่การเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นเกิดการพักตัวหรือที่เรียกว่านะครับ demand โทษที supply effective expansion นะครับก็เพราะว่านะครับแท่งเขียวพวกนี้ไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงเกิดจากการลดลงของแรงขายเท่านั้นนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 22 แท่งก็ประมาณ 8,000 จุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขายังคงอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่านะฮะเขากลับตัวในโซนสุญญากาศผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็ยังมีอยู่อีกระดับหนึ่งแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนี้เป็นการพักตัวนะครับไม่ใช่การขึ้นนะครับเป็นการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขาลงชุดก่อนหน้านั้นเองนะครับก็เป็น supply effective ค่อนข้างจะเริ่มชัดเจนขึ้นใน time frame เล็กนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลัง ไม่อยากจะลงต่อแล้วนะก็จะเห็นว่านะครับเขาไม่สร้างหลุมที่ลึกลงนะครับเขาก็เริ่มนอนนะฮะก็เริ่มเป็นถึงก้นหลุมซะแล้วนะฮะ ส่วนตลาดนั้นนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องปกตินะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้ขอให้เขาจบเบรก บริเวณนี้ก่อนนะครับถ้าเขาจบเบรกนะครับเขามีโอกาสที่จะเดินทางต่อหรือว่าเขาเบรกแรงนะฮะเบรกแรงก็จะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดนี้หรือแรงกว่านั้นนะครับอาจจะเป็นสร้างรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้แล้วมีโอกาสที่จะกลับลงมาเดินทางต่อลงมานะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเป็นการจบรอบสัญญาณมีโอกาสจะขยับตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับผลปรากฏว่าก็ไม่ไปไหนจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่ยังรอ confirm แท่งนี้อีกสักแท่งสองแท่งก่อนเนาะนะฮะแต่การรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนี้นะครับเป็น pattern ของการบวกนะครับ pattern ที่เป็น ฝั่งขาลงนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณบวกสัญญาณเป็นฝั่งขึ้นเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นจะไม่มีโอกาสที่จะขึ้นแรงๆนะครับเพราะว่า สวนทางกันอยู่นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่อันนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็คืออยู่ในโหมดของการพักตัวนั่นเองนะครับส่วนตลาดนั้นนะครับเช้านี้ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับก็คือแรงซื้อแรงขายพอๆกันนั่นเองตามกลไกเบื้องต้นของตลาด FOREX นะครับก็ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับไม่ไปไหนสักทีเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่เกิดรอบสัญญาณนะครับในระยะใกล้มีเป็น sideway ออกข้างเท่านั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ก็คงไม่ไปไหนไกลนะฮะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นเล็กๆน้อยๆอยู่ในกรอบนะครับดังนั้นนะฮะกรอบ Money Management ของวันนี้นะครับก็เราใช้กรอบเดิมดีกว่าเนาะนะฮะเราใช้กรอบเดิมอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะประมาณเอาประมาณหมื่นกว่าๆนิดๆนะฮะหรือว่าใครที่ ขาซิ่งนิดนึงนะครับมีเวลาดูแลก็ใช้กรอบประมาณนี้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับใจเย็นๆนะครับก็เพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟวันนี้นะฮะวันนี้นะครับ เริ่มนะฮะเริ่ม ปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับเริ่มนะฮะมาเป็นไปในทางเทคนิคนะครับนะฮะเป็นไปในทางเทคนิคก็ค่อนข้างจะไปฝั่งเดียวกันดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับนะฮะค่อยๆดูค่อยๆแกะสัญญาณตามสัญญาณการเคลื่อนที่ให้ทันว่านะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เกิดจากอะไรและมีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนแล้วถึงใช้ความเสี่ยงในการวางแผนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ